ก็สวัสดีนะครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงความสามารถของโปรแกรม Pro Presenter นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความสามารถมันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลงลึกถึงวิธีการทำหรือว่าวิธีการดัดแปลง หรือการนำไปใช้นะครับในอนาคตโอเคนะครับมาเลยนะครับ อย่างแรกของโปรแกรมนี้ก็น่าจะพูดถึงเรื่องของอาการนับเวลาถอยหลังนะครับ หรือว่านับเวลาเคาน์ดาวน์นะครับ ก็เอาไปใช้ในเวลาที่เราจะไลฟ์ใช่ไหมก่อนที่เราจะไลฟ์จริง อาจจะนับถอยหลัง ห้า นาที สิบ นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยส่วนมากแล้วคนแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับแรกๆที่ยังไม่ไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้ ผมก็จะใช้วิดีโอจาก YouTube ใช่ไหมครับ ที่มันมีอยู่แล้วก็แค่ดาวน์โหลดมานะครับ รวมทั้งเพลง แต่ด้วยโปรแกรมนี้นะครับ มันสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับ หรือว่านับถอยหลังได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถึงหรือเพิ่มก็ได้นะครับ ตามเวลาที่เราต้องการ รวมทั้งตัวสไลด์หรือตัววิดีโอที่เราใส่เนี่ยเราสามารถที่จะมาใส่เองแล้วก็ดัดแปลงตามที่เราต้องการได้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ในโปรแกรมนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าก่อนแล้วกัน โอเค ในในหน้านี้นะครับผม แบบนึงนะครับ ในหน้านี้นะครับผมก็ มีอันนี้เป็น preset ที่ผม ทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำทีหลังนะครับ อันนี้แค่มาพูดถึงประสิทธิภาพมันก่อน หรือว่า ความสามารถมันก่อนนะครับ อย่างในนี้นะครับผมก็ ตั้งไว้นะครับ กี่สไลด์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สไลด์นะครับ ก็คือเวลาเรานับถอยหลังนะครับ ทั้ง เจ็ด สไลด์เนี่ยครับ มันจะวิ่ง auto loop นะครับ หรือว่าวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาที่เราต้องการนะครับ ในที่ในที่นี้ผมตั้งไว้ ห้า วินะครับ ทุกๆ ห้า วิสไลด์มันจะเปลี่ยนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนของมันเอง แต่ว่าสังเกตได้ว่าเวลามันยังไม่วิ่งนะครับผม เห็นไหมครับ มันยังเป็นศูนย์ ศูนย์อยู่ ถ้าผมกดเริ่มเนี่ยผม ผมตั้งเวลาไว้ที่ ห้า นาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ trigger ตัวนี้นะครับ ตัวแดงๆข้างบนเนี่ยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เวลามันจะเริ่มเดินแล้วครับ หน้าจอมันก็จะประมาณ ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เวลามันจะเริ่มเดินละ เห็นไหมครับ สี่ สี่นาที สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เห็นได้ว่าสไลด์มันก็จะวิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับ ความถี่หรือว่าความต่อเนื่องในการวิ่งเนี่ย เราสามารถปรับได้นะครับ ห้าสิบห้า นาที อ่า ห้า วิ สิบ วิ สิบห้า วิ ยี่สิบ วิ หรือว่าเป็น custom ก็ได้นะครับ ตั้งเวลา ตั้งแต่ หนึ่ง วิเลยนะฮะ หนึ่ง วินี่เร็วมากเลยนะครับ ก็จนถึง หนึ่ง นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนสีของไอตัวเลขได้นะครับ ก็คือสมมติว่า อ่า อีก สาม นาทีให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินละ นะครับ โอเค นั่นคือนับเวลาถอยหลังนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผม cancel ตัวนี้ก่อน โอเคต่อมานะครับผมไปที่ตัว ตัวไหนดีอ่าวิดีโอนะครับ เวลาเรามีวิดีโอมาโหลดวิดีโอมาจาก YouTube หรือว่าแม้กระทั่งเราเราทำวิดีโอคำพยานใช่ไหมครับในวันอาทิตย์ เราไปถ่ายคำพยานพี่น้องจากที่บ้านนะครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ เพื่อให้ได้ให้พี่น้องได้มีโอกาสและมีส่วนร่วมนะครับ เราก็สามารถนำมาเปิดได้นะครับในในตัวโปรแกรมนี้ เราก็จับลากแล้วก็ใส่ไว้เลยนะครับ ในนี้ผมก็จะตั้งชื่อไว้ว่าเป็นของ เด็กระวีนะครับ เด็กระวีก็คือเป็นเหมือนกับกิจกรรมเด็กระวีนะครับ ที่ ที่เราได้อัดไว้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับวิดีโอมันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็กด play ได้เลยนะฮะ มันก็จะวิ่งไป ไม่มีเสียงนะ ผมไม่ได้เอาเสียงออกจากตัวที่ Pro Presenter นะครับ แต่ว่า ถ้าพี่น้องดูไลฟ์อยู่ก็จะจะได้ยินนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าจอกัน ผมงงกับการเปลี่ยนหน้าจอของผมเลยกัน โอเค นี่นะครับ เวลาออกไลฟ์มันก็จะประมาณนี้ครับ ที่เห็นข้างบนใช่ไหมฮะ และโปรแกรมนี้นะครับ มันสามารถที่จะ เลือกให้ไปใน วิดีโอที่เราต้องการนะฮะอย่างเช่นเริ่มตอน หนึ่ง นาที แล้วก็จบตอนที่ สาม นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถ fix มันได้นะครับ
Patience? <gasps> Yes, that's right. Patience. Patience is when Ellie spills a whole
ประมาณนี้นะครับ โอเค นั่นคือวิดีโอนะ ครับ
cup on the ground.
ประมาณนี้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะใส่ text ไปที่หลังก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น prop เป็นรูปดาว ประมาณนี้นะครับ ดาวมองไม่เห็นครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็กลับมาที่เดิม โอเค ต่อมานะครับทำสไลด์โชว์ สไลด์โชว์นี้ก็ง่ายๆนะครับ เหมือนกับเราทำแบบ ประกาศประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับทำประกาศนะครับ หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการให้ให้มันขึ้น ตรงหน้าจอนะครับ นะครับ ต่อมาก็เป็นเนื้อเพลงอ่าเนื้อเพลงนี่น่าจะเป็น อ่าเนื้อเพลงนี่น่าจะเป็น จุดสนใจจุดสำคัญเลยนะครับของโปรแกรมนี้เนื้อเพลงนะครับเนี่ยฮะอย่างเนื้อเพลงอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้นะครับ แล้วก็ไอตัว ไอตัวบาร์ตรงนี้ครับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วแล้วแต่ธีมที่เราใช้นะครับ หรือว่าแล้วแต่ แบบที่เราต้องการนะครับ อ่า มีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เพลงก็ add ง่ายมากนะครับ แค่ copy and paste นะครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ อ่า แค่ไปดาวน์โหลด อ่า ไป copy มาจากเว็บต่างๆ หรือว่าพิมพ์ก็ได้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ edit เราสามารถ edit ได้ real time เลยนะครับ สมมติว่าเราใช้ใช้ไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้อยคำหรือว่าบางคำมันตกมันหล่นไป เราสามารถ edit ได้ real time นะฮะ edit ตรงนี้ได้เลยนะเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ พอพอพิมพ์ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาที่ตัวนี้เลยเห็นไหมครับ อ่า edit real time นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ โอเค อาจจะมองไม่เห็นครับ มันใหญ่ไป อ่า มันเล็กไปนิดนึงอยู่ด้านบนนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ อ่า อะไร ชื่อ ชื่อพิธีกร อย่างเช่น เหมือนในทีวีใช่ไหมครับ ก็จะมีรายชื่อของผู้เทศนาหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับ อ่า นี่ก็จะเป็นชื่อใช่ไหมครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่ามันเป็น อ่า มันคล้ายๆกับ transition นะครับ ที่เราสามารถเล่นได้กับมันนะครับ อย่างเช่น อ่า ผมปิดไปนะครับ แล้วก็อีกทีนึง เห็นไหมครับ ชื่อมันก็มาอะไรประมาณนี้ หรือ หรือเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งที อ่า ประมาณนี้ครับ เราสามารถตั้ง ตั้งได้คือแบบ preset ของเรานะครับ เราสามารถตั้งตามที่เราต้องการเลยครับ จะให้มันอยู่ซ้าย อยู่ขวา อยู่หน้า อยู่หลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบาร์แบบถวายทรัพย์ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันก็คือคล้ายๆกับตัวอะไรนะ PowerPoint ใช่ไหมครับ อ่า ก็จะมี fade in fade out หรือว่า transition ต่างๆนะครับ ที่ ที่มันสามารถปรับ ปรับแปลง ปรับ ปรับเปลี่ยนได้ ปรับแต่งได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบยังไงนะครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้เป็นชื่ออะไรประมาณนี้ครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ที่เห็นก็คือผมใส่ฟิลเตอร์วิดีโอไปใช่ไหมครับ อ่า อย่างเงี้ย นี่คือฟิลเตอร์ที่ผมใส่ หรือจะกลับมาเป็นธรรมดาก็ได้ อะไรเงี้ย โดยแค่คลิกเดียวนะครับ โอเค ต่อมา อ่า นับเวลาเข้ารายการ อ่า อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำเป็นแบบห้องใหญ่แล้วก็มีคนช่วยเยอะๆนะครับ อย่างเช่น อย่างคนหนึ่งเนี่ย อย่างผมเนี่ยครับ เป็นคนที่ทำ อ่า ตัวหน้า Pro Presenter ใช่ไหมครับ แล้วก็พิธีกรก็อยู่ข้างหน้าเงี้ย บางทีเรา เราไม่สามารถตะโกนบอกเขาได้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตัว stage ใช่ไหมครับ stage ตัว stage เนี่ยก็คือเป็นหน้าจอแยกออกมาเพื่อให้กับคนที่ อ่า อย่าง อย่างในภาพนี้ก็คือคนที่อยู่หน้า หน้าเวทีใช่ไหมครับ ก็จะมีอีกหนึ่งหน้าจอที่สามารถ แยกการทำงานได้ หน้าจอบนซ้ายมือนะครับ ก็คือหน้าจอที่เป็นคนที่อยู่ในที่ประชุมมาเห็นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นหน้าจอผมคนเดียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่า แต่หน้าจอ stage เนี่ยก็จะถูกแบ่งแยกเป็น เป็นหลายๆหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขยายให้ ให้ใหญ่ๆแล้วกัน แป๊บหนึ่ง อ่ะประมาณนี้นะครับ หน้าจอ state นี่ครับก็จะมี เวลาใช่ไหมครับที่อยู่ข้างใต้วิดีโอเนี่ยเห็นไหมมันจะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เวลาพวกนี้นะครับมันก็จะแบ่งเป็นเวลาของวิดีโอเวลาของอ่าอ่ามีเวลา เดี๋ยวดูกัน อ่าเวลาเข้าดาวนะครับอ่าผมจะเริ่มนะครับเห็นไหมนาทีห้านาทีนี่ครับก็คือเวลาเข้าดาวที่เหมือนกับตอนที่เราเปิดรายการมาใช่ไหมครับอ่ารอเวลาเข้าดาวเสร็จแล้วก็เริ่มได้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น pre countdown pre countdown ก็คืออ่าเป็นเวลาของวิดีโอนะครับอย่างเช่นวิดีโอเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปนะครับมันก็จะนับถอยหลังนะครับมันก็จะนับนะครับว่าวิดีโอมันกี่นาทีแล้วมันจะนับถอยหลังนะครับ อ่าสมมติผมเริ่มมาที่ โอ้ห้าชั่วโมงเลยอ่าอาจจะเริ่มมาที่สัก ที่ประมาณห้า ห้านาทีแล้วอะไรประมาณนี้อ่าสตาร์ทอีกทีนึง อะไรประมาณนี้ โอ้ รี รีมันก่อนนะ pre countdown อะไรประมาณนี้โอ้เป็นร้อยกว่าเลยนะครับ add ไปเรื่อยๆโอเคโทษทีนะครับ อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มันจะมี Service Time Service Time ก็คือตัวล่างสุดนะครับตัวสี เขียวนะครับมันนับขึ้นใช่ไหมครับก็คือเวลาที่เราเปิดรายการหรือว่าทำ วิดีโอนี้มาแล้วกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ว่าไปนะครับอ่าประมาณนั้น จะ reset on นะครับ อ่า โอเค อ่าแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับมันก็จะเป็นตัวหนังสือใช่ไหมครับตัวหนังสือก็จะเป็น เป็นข้อพระคัมภีร์ต่างๆนะครับหรือข้อพระคัมภีร์มันจะจะลายตามากนะแต่ถ้าจอใหญ่ๆมันจะมองเห็นใช่ไหมครับอ่าหรือไม่บางทีก็จะเป็น เนื้อเพลงใช่ไหมครับ ส่วนมากจะใช้ในเนื้อเพลงนะครับตัวด้านบนนะครับตัวสีขาวก็คือเนื้อเพลงปัจจุบันอ่านะครับส่วนตัวสีเหลืองด้านล่างก็จะจะเป็นเนื้อเพลงที่ กำลังจะมาหรือว่า เนื้อเพลงต่อไปมันเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้นำนมัสการนะครับที่บางทีเป็นเพลงใหม่หรือว่าเพลงที่เราไม่ถนัดเนี่ยเนื้อเพลงตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับเวลาเราเปลี่ยนนะครับ ข้างตัวสีเหลืองมันจะขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับ ต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเนื้อเพลงแล้ว เนื้อเพลงชื่อพิธีกรนะครับแล้วก็ นับเวลาเข้ารายการประมาณนั้นอ่าข้อพระคัมภีร์นะครับ ข้อพระคัมภีร์เนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับแล้วแต่ว่าเราจะตั้งแบบไหน ส่วนมากผมจะทำเป็นแบบนี้นะครับอ่า ปึ๊บ ก็คือเป็นเป็นสองบรรทัดนะครับเพราะว่า เพราะว่าที่บทของเราเป็นสองภาษานะครับเราก็ต้องใช้สองภาษาประมาณนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดจอใหญ่ให้นะครับ จอใหญ่ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยบางทีอ่า ธีมเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยครับ ก็จะเป็นภาษาไทยข้างบน ภาษาอังกฤษข้างล่างนะครับ หรือบางทีเราอยากจะเห็นชื่ออ่าเห็นหน้าของพิธีกรด้วย เราก็ทำได้เราประมาณนี้นะครับอ่าใส่โลโก้ของเรา แล้วก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ ว่าให้พระคัมภีร์เข้ามาตอนไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ หรือจะทำเป็นแบบนี้นะครับ มันมันทำได้หลายธีมนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราเราสร้างมาแบบไหนนะครับ อ่า ส่วนหน้าจอโปรแกรมก็จะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะ อันนี้ธีม ที่ผมสร้างไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อพระคัมภีร์อย่างเดียว จัดเรียงได้นะครับ เราสามารถเข้าไปแก้ได้ตลอดเวลานะครับ แก้แบบรวดเร็วก็ได้นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ อันนี้ผมล็อกไว้ โอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยสามารถแก้ได้ตลอดเวลานะครับ พิมพ์ได้ตลอดเวลา โอเค ต่อมา Live อ่า โปรแกรมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถไลฟ์ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ ปกติก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเวอร์ชันนี้มานะครับ เราเวลาจะไลฟ์ก็คือต้องส่งภาพเนี่ยไปที่ตัว โอ บี เอส นะครับ ซึ่ง มันกินสเปคเครื่องมากเลยนะครับอ่า ซี พี ยู นี่แทบจะหมดเลยเครื่องเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น ซี พี ยู เยอะหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โปรแกรมนี้ก็อย่างว่าก็คือมันสามารถที่จะไลฟ์ได้โดยตัวของมันเองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า มันจะมีฟังก์ชันที่สามารถไลฟ์ได้เลยนะครับ ก็ คล้ายๆกับ โอ บี เอส นะครับ ถ้าใครเคยใช้ โอ บี เอส ก็จะรู้ว่าประมาณไหน ก็คือ copy address มา แล้วก็ ซี ดี อ่า ซี ดี key นะครับ ตัว อ่า อ่า key stream นะครับ อ่า ก็จะก๊อปมานะครับ แล้วก็สามารถปรับความละเอียดได้นะครับ ตั้งแต่ สามพันหกร้อย พี จนถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ เก้าสิบ เมก อ่า เก้า เมกนะครับ โทษที อ่า ก็จะเป็นความละเอียดสูงสุดของมันนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้อย่างอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือสามารถที่จะ เซฟ ไปในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการ เซฟเก็บไว้ เพราะว่าถ้าไลฟ์ออก Facebook ใช่ไหมครับ ความละเอียดที่ได้ก็จะเป็นแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ใช่ไหมครับ เวลาเราไป Copy มาจาก Facebook ถ้าแบบว่าถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็จะ copy มา Quality มันก็จะต่ำ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ต่ำลงไปอีกนะครับ ได้ประมาณ สี่ร้อย กว่านะครับ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ได้แค่นั้นนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้โปรแกรมนี้สามารถที่จะ เซฟลงเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาสามารถเอามาตัดต่อได้นะครับ ฉะนั้นเสียงกับภาพก็จะได้มาด้วยนะครับ ตามแบบที่เรา stream เลยนะครับ โอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ผมเองก็ยังไม่เคยทำนะครับ แต่เท่าที่เท่าที่เคยทำก็คือทำแค่ สอง หน้าจอคือหน้าจอ audience ก็คือหน้าที่ในที่ประชุมใช่ไหมครับ แล้วก็ stage ใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้ แต่ที่มันสามารถทำได้อะมันสามารถที่จะทำเป็น group group monitor ได้นะครับ คือสมมติว่าเรามีจอใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ อย่างเช่นในคริสตจักรใหญ่ๆ ที่เป็นแบบแผงยาวๆ หรือว่าในคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ เป็นแผงแบบเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอ IMAX นะครับ IMAX ก็คือเหมือนในโรงหนังอะ่ะ ก็คือมีหลายจอต่อรวมๆกันนะครับ ประมาณ สี่ห้า จออะไรเงี้ยที่เป็นเป็น panel นะครับ หรือว่าบางคนใช้แบบเอาหน้าจอ ทีวีเนี่ยครับสามสิบสอง นิ้วมาต่อกัน สี่ จอเนี่ย เราสามารถทำได้นะครับด้วยโปรแกรมนี้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้ฮาร์ดแวร์ในการช่วยหน่อยในการในการแยกหน้าจอนะครับ บางคนที่มีคอมพิวเตอร์ดีๆ อาจจะใช้จอได้สัก ต่อหน้าจอออกได้ประมาณ สี่ ช่องอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ใช้ได้เต็มๆเลยนะครับ เนี่ยครับทำได้นะครับ เป็น Edge ก็ได้ก็คือมี สอง จอต่อรวมกัน แล้วก็ทำให้ Edge มัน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 เป็นแบบ มี Edge ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นให้นะครับก็คือเนี่ย เยี่ยมมากเลยนะครับ เป็นฟังก์ชัน ผมยังไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีจอแบบนี้นะครับนะแล้วก็ ยัง นะอยากจะลองใช้ดูแต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณเยอะนะครับ แต่น่าสนใจนะครับ โอเค นั่นคือสิ่งที่มันทำได้นะครับอ่า Mirror นะครับ หรือว่าสำหรับคนที่มีสมมติว่าใน stage หรือว่าใน audience มีหลาย ๆ จอใช่ไหมครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้ splitter ใช่ไหมครับอ่า ทำเป็นกรุ๊ปก็ได้นะครับอ่าทำเป็นกรุ๊ปพอกรุ๊ปแล้วก็จะมี row อีกเห็นไหมครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ ว้าวอยากจะไปลองทำเหมือนกัน <laughs> โอเค เสร็จแล้วอ่านี่เป็น stage นะครับ audience นะครับ screen อืมเป็น screen configuration นะครับ configuration โอเค มีอะไรอีกอ่าทำออนไลน์ บางคนที่สอนออนไลน์ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัด สอนหรือว่าเป็นสอนแบบออนไลน์เลยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ผมทำ preset นี้เอามาให้ดูนะครับ อ่า มันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราสอนออนไลน์ใช่ไหมครับ มันก็คล้ายๆกับ โอ บี เอส นั่นแหละฮะ ที่เราสามารถใส่ add เข้าไปได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ add สมมติว่าเนี่ยผมจะสอนเกี่ยวกับกล้อง อ่า ในกล้องนะครับ มีหลายโหมดนะครับกล้อง Canon นะครับ มีทั้งโหมด P โหมด เอ วี โหมด ที วี เอ็ม นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะจัดเรียงวางเรียงนะครับ ตามตามที่เราต้องการประมาณนี้ นะครับ อ่า แล้วเราสามารถที่จะเข้าไป เข้าไป เข้าไปแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันมันมันดีตรงที่ว่ามันเป็น real time นะครับ หน้าจอ โอเค นะครับ แก้ไขได้ตลอดเวลา สมมติว่าผมเมื่อกี้อยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ เนี่ยผมสามารถเข้าไป edit ได้เลยนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับว่าควรที่จะ edit อะไรทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนที่เราจะออกไลฟ์นะครับ เพราะบางทีเครื่องมันก็ค้างและ error ได้นะครับ อ่า ก็ต้องเข้าใจในความสามารถของมันนิดนึง โดยเฉพาะเครื่องที่ไม่ได้มีสเปคสูงนะครับ โอเค นั่นคือความสามารถโดยรวมนะครับ จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะครับ สามารถต่อร่วมกับหรือว่าทำงานร่วมกับตัวโปรแกรม Multitrack ได้นะครับ ถ้าหลายคนเคยได้ยินพวก Ableton Live นะครับ ที่สามารถ trig Ableton Live ไอตัว Lyrics หรือว่าตัว Note นะครับ เข้ากับตัว Pro Presenter ได้เลย ก็คือเปิด Ableton Live แล้วก็ให้ตัว Pro Presenter เนี่ยมันวิ่งตาม track เลยนะครับ ก็เหมือนเหมือนเหมือนวิ่งตาม track ตัวแทนที่จะให้คนมานั่งทำใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีการเขาว่าเป็นการ trig ของมันนะครับ ในการวิ่งตามโน้ตเพลงของมันนะครับ ที่ตั้งไว้ อันนั้นก็เป็นฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าไอตัวโปรแกรมนี้มันมันดีมากนะครับ เราก็ที่บอกก็ใช้มานานนะครับ ก็แต่โดยรวมแล้วก็มีประมาณนี้นะครับที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มีตัว เอ็น ดี ไอ ด้วยนะครับตัว เอ็น ดี ไอ ก็จะลึกลงไปอีกนะครับ การส่งภาพส่งสัญญาณภาพผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน network นะครับ เพื่อที่จะวิ่งไปคอมอื่นนะครับ อะไรประมาณนี้ทั้งรับและส่งนะครับ โอเค วันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดถึงวิธีการวิธีการที่สร้าง template ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น countdown หรืออะไรก็ตามนะครับที่ที่มันที่มันจะต้องใช้นะครับ โอเค วันนี้ไม่ยาวแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวเกินไป โอเค ขอบคุณมากเลยครับผมพระเจ้าอวยพรครับ